สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME นะครับพาพี่ๆทุกท่านกลับมาอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ผมพามาชมโกดังขนาดมินิใช้งานได้อย่างหลากหลายโกดังที่นี่นะครับลูกค้าไว้สำหรับทำประกอบกิจการขนาดเล็กไว้สต็อกสินค้าพวกของใช้ต่างๆนะครับโกดังขนาด เก้าจุดห้าคูณสิบ เมตรนะครับพื้นที่ภายในจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า ตารางเมตร ประตูกว้าง สาม เมตร เป็นประตูรีโมทไฟฟ้านะครับลักษณะของอาคารนะครับโครงสร้างเป็นระบบทัดนะครับ
Okay.
ที่มีความสูงของเพดานอยู่ที่ประมาณ สี่ เมตร เป็นความสูงที่ถือว่าเพียงพอแล้วก็ระบายอากาศนะครับ ความสูงที่เพียงพอเนี่ยทำให้มวลของอากาศเนี่ยไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ มีเกล็ดระบายอากาศนะครับ ส่วนนี้เป็นไฮไลท์ที่จะทำให้อากาศได้ flow ลักษณะระบบแสงสว่างเป็นโคมไฮเบนะครับ จะเพียงพออยู่ที่ประมาณ สี่ ชุดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างสะดวกสว่างภายในนะครับ ประกอบไปด้วยห้องน้ำประมาณ หนึ่งจุดสองคูณสาม เมตรนะครับ มีสุขภัณฑ์ครบครันนะครับ ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนตัวผมเองผมทำธุรกิจนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับ เดี๋ยวนี้ใครมีพื้นที่ที่ไม่ต้องกว้างนะครับ หน้ากว้างเพียง สิบ เมตร สิบสอง เมตร อย่างพื้นที่ในเมืองแบบนี้นะครับ สามารถสร้างโกดังเก็บสินค้าไลฟ์สดนะครับ ใช้ประโยชน์หลากหลายมากๆนะครับ แบบนี้จะเป็นตัวเสริมหลักของธุรกิจเราให้มีความมิดชิดนะครับ สต็อกสินค้าได้ปลอดภัยด้วยนะครับ สามารถจัดเก็บทำเชลฟ์ทำอะไรภายในนะครับ ในอนาคต ลักษณะแปลนอาคารนะครับ ด้านหลังถูกเจาะอีกหนึ่งประตูนะครับ เป็นประตูรีโมทเช่นกันสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ที่ใช้งานอาคารท่านเดียวนะครับ ไม่ต้องรอคุณผู้ชายหรือว่าพ่อบ้านมาปิดเปิดให้ในเวลากลางวันกลางคืน กดรีโมทนิดเดียวก็ประตูก็สไลด์ลงนะครับ ลักษณะอาคารเป็นรูปทรงโมเดิร์นเป็นลักษณะกล่องเรียบๆนะครับ ข้อดีของเขาคือสามารถสร้างโกดังได้ชิดเขตเห็นไหมครับ ชิดเขตที่ดิน การทำชายคาสั้นๆประโยชน์ของเขาก็คือขยายผนังพวกนี้มาถึงใกล้เขตที่ดินหรือห่างเพียง ห้าสิบ เซนนี่คือเป็นพรบที่สามารถทำได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมาย
งานนี้อย่างแรกเลยมันอยู่ไกลจากสำนักงานเรา เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะมาตั้งโครงสร้างที่หน้างานนะครับผมขั้นแรกเลยก็คือผมต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่าอ่าถ้าเราจะทำโกดังในส่วนนี้เราต้องจัดการยังไงบ้าง เราทำ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากสำนักงานเราเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาตั้งหน้างานมันก็จะเป็นอีกรูปแบบนึงนะครับผมก็ต้องมา
อืม
ควบคุมดูแลกำกับกันตรงนี้อีกทีหนึ่งครับส่งงานไปที่เรียบร้อยแล้วครับจะมีงานเพิ่มเติมลูกค้าเข้ามาตรวจนะครับอยากได้ส่วนนี้เพิ่มส่วนนี้เพิ่มช่างก็มาจัดการให้ครับอย่างที่เห็นด้านหลังช่างกำลังเพิ่มเติมงานให้ลูกค้านะครับ
ฮะ อืม
คือตอนเนี้ยจริง ๆ แล้วขายของออนไลน์อยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยอยู่ในตึก แล้วทีนี้มันไม่ค่อยจะแบบสะดวก มันมีกับชั้นขึ้นลงเนาะ มี สอง ชั้น แล้วทีนี้อยากจะทำโกดังเล็ก ๆ เผื่อจะไลฟ์สดด้วยอะไรด้วย อย่างงี้ในอนาคต ไปเห็นว่าที่เพจเนาะมีการ present โกดังขนาดเล็ก ซึ่งเราไม่ค่อยจะเจอ เราเจอแต่แบบโกดังใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาลองติดต่อดู น้องเขาคือบริการดีมาก คือไวมาก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชัดเจนด้วย
อืม
ก็คือแบบว่า เออ โอเคนะ ตามแบบที่เราต้องการเลย เพราะว่าตอนแรกอะคือเราแบบไปหา search มาว่า เฮ้ย ฉันอยากได้โกดังประมาณนี้แหละ ให้น้องเขาลองออกแบบ แล้วก็น้องเขาคือ ดูแลดีมากค่ะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาแบบติดๆขัดๆนิดๆหน่อยๆแต่เออน้องเขาก็แบบเออแก้ให้อย่างเงี้ยดูแลตลอดค่ะ
ก็สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับพี่ๆน้องๆท่านใครที่มีธุรกิจประกอบ เอส เอ็ม อี อยู่นะครับต้องมีสต็อกสินค้านะครับหมุนเวียนสินค้าต่อวันเยอะโกดังที่ปิดล้อมแบบมิดชิดเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับที่จะช่วยให้สินค้าของพี่ๆทุกท่านเนี่ยปลอดภัยโกดังขนาดกระทัดรัด เก้าจุดห้า คูณ สิบ เมตรนะครับผมช่างนุแนะนำเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้และวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อคดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า สามสิบ ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อคดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ